กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
ไฟฟ้าช็อตค่ะ เป็นอุบัติเหตุที่พบบ่อยมากๆ เมื่อเวลาที่เกิดน้ำท่วม เราจะป้องกันเหตุไฟฟ้าช็อตในกรณีที่เกิดน้ำท่วมได้อย่างไร วันนี้ทางสปภ.มีแนวทางและวิธีการมาฝากกันไปติดตามชมกันค่ะ
จากข้อมูลการเฝ้าระวังในช่วงมหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีรายงานผู้เสียชีวิตจากไฟฟ้าดูดสูงมากถึงร้อยละ สามสิบสาม ของจำนวนผู้เสียชีวิตจากภาวะน้ำท่วมทั้งหมด ซึ่งผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกไฟฟ้าดูดในบ้านพักอาศัยของตนเอง เนื่องจากการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือปลั๊กที่เปียกน้ำ รวมทั้งการเข้าไปทำความสะอาดบ้านหลังน้ำท่วม โดยไม่ได้ตรวจสอบไฟฟ้ารั่วบริเวณบ้านเป็นต้น สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.จึงใคร่ขอฝากข้อพึงปฏิบัติเพื่อเกิดน้ำท่วมดังนี้ค่ะ
พี่ครับเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องการใช้ปลั๊กไฟนะครับอย่างตัวปลั๊กพ่วงเนี่ยครับพี่จริงๆแล้ว เราไม่สมควรใช้นะครับเวลาระดับน้ำขึ้นสูงเนี่ยเผื่อพี่เผลอลืมเสียบปลั๊กคาไว้เนี่ยเวลาน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อเราได้นะครับถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็อย่าใช้ดีกว่าโดยการยกตัวคัทเอาท์ลงเพื่อในบ้านจะได้มีอ่าไม่มีไฟนะครับและอย่างเนี่ยครับพี่อย่างหม้อข้าวพี่ครับไว้อย่างเงี้ยครับกับพื้นมีปลั๊กไฟเสียบมาอย่างเงี้ยนะครับเวลาดับน้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้พี่สมควรยกขึ้นไว้บนข้างบนมากกว่านะครับพี่เวลาสมมุติว่าพี่จำเป็นต้องหุงข้าวอะไรเงี้ยมันก็ยังได้ปลอดภัยระดับหนึ่งเผื่อพี่เสียบคาไว้เกิดพี่เดินมาเนี่ยดูดเลย มันเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับข้อควรระวังก็คืออย่าระวังตัวเปียก ถ้าตัวเปียกหรือว่ามือเราเปียกเนี่ยพอเราเราเสียบเนี่ยไฟมันดูดแน่นอนมันอันตรายนะครับจริงๆแล้วถ้าบ้านสองชั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาแบ่งตัว อ่าเบรกเกอร์ คัทเอาท์เนี่ยตัวตัวตัวสวิตช์ไฟเนี่ยตัว main เนี่ยก็เวลาสมมติว่าถ้าเกิดน้ำขึ้นสูงเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยเราสับไฟด้านล่างออกก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าตรงไหนมันถ้าเกิดว่าเราจะใช้ไฟเนี่ยเราใช้ด้านบนเพราะว่าไงด้านบนเนี่ย น้ำมันท่วมไม่ถึงถูกไหมครับก็ยังใช้อยู่ด้านบนได้พี่แล้วบ้านพี่เนี่ยมีเด็กเนี่ยก็ช่วงนี้นะครับก็คอยดูแลลูกหลานบุตรหลานนิดนึงระวังจะตกน้ำหรือว่าเกิดจะมาเล่นปลั๊กไฟเสียบปลั๊กไฟเล่นแบบอยากจะดูทีวีเนี้ยมันจะเกิดอันตรายได้ก็ระวังเด็กด้วยนะครับ
และที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่สปภ.ห่วงใยค่ะ คือขอให้ผู้ที่ประสบภัยหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำและพายเรือเข้าใกล้แนวของเสาไฟฟ้า เพราะว่าถ้าหากจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล หรือยังไม่ได้ตัดกระแสไฟฟ้า จะทำให้ถูกกระแสไฟฟ้าดูดเสียชีวิตค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร